สวัสดีค่ะทุกๆคนค่ะพ้อกันอีกแล้วนะคะกับข่อยมาดามบ้านนอก Life in Sweden ค่ะ บ่ได้เจอกันเป็นอาทิตย์นะคะ ทุกคนเป็นยังไงเนาะสำบายดีกันหรือเปล่าคะ ตอนนี้มาดามบ้านนอกนั่งอยู่ข้างถนนนะคะก็จะมีเสียงรถแล่นผ่านแหน่จักหน่อย <laughs> มื้อนี้บ่ได้พาทุกคนเข้าป่าเก็บเห็ดนะคะ พาทุกคนมาย่างเล่นอ่านำถนนนะคะ ค่ะก่อนอื่นข่อยน่าจะต้องขอกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะคะ ที่บ่ได้ตอบคอมเมนต์แต่ว่าข่อยก็อ่านคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ ที่ส่งกำลังใจมาให้มาดามบ้านนอกสู่ชีวิตในต่างแดนนะคะ ทุกกำลังใจมาดามบ้านนอกซาบซึ้งมากๆเลยล่ะค่ะ ค่ะเมื่อนี้มาดามบ้านนอกก็สิมาเว้าต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ เสียงรถมันดังเกินไปข่อยสิย่างไปหาหม่องนั่งที่เงียบๆนะคะ คือฝนสิตกรินนี่ล่ะค่ะ อากาศหนาวหนาว มานั่งอยู่มุมนี้นะคะ แต่ก็ยังหนาวอยู่ แต่ว่าก็เงียบดีค่ะ ค่ะ ข้อยจะมาเว้าต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ คลิปที่แล้วข้อยเว้าฮอดตอนที่ ข้อยบอกพ่อใหญ่ว่าหมู่ข้อยน่าจะมาขนของย้ายของช่วยข้อย อ่า ตอนบ่ายสามนะคะ ในมื้อนั้น ในตอนเช้าที่ข้อยคุยกับเลาน่ะค่ะ แล้วข้อยก็คุยเรื่องหย่า เลาน่ะ เลาน่ะก็ อ่า ไห้เสียใจนะคะว่าเลาบ่อยากหย่ากับข้อย แล้วเลาน่ะก็บ่สามารถที่จะทนเห็นข้อยน่ะขนของออกจากบ้านน่ะค่ะ เลาก็เลย อ่า ไปเฮ็ดงานเลยนะคะ ในตอนเช้ามื้อนั้น แล้วข้อยก็ ตัดสินใจ อ่า โทรไป ยกเลิก อ่า โรงเรียนสอนขับรถน่ะค่ะ เพราะว่า อ่า พ่อใหญ่เลาได้บุ๊ก อ่า มื้อ อ่า ขับรถให้ข้อยทางโรงเรียนน่ะค่ะ ในเมื่อข้อยสิย้ายออกจากบ้านแล้วข้อยก็ต้องไปยกเลิกนะคะ คันข้อยบ่ยกเลิกข้อยก็ต้องได้จ่ายเงินให้ครูน่ะค่ะ ข้อยก็เลยโทรไปยกเลิกทุกทุกอย่างนะคะ เกี่ยวกับโรงเรียนสอนขับรถในมื้อนั้น ในเมื่อข้อยตัดสินใจที่จะออกจากบ้านหลังนี้แล้ว ข้อยน่ะจะต้องบอกลูกเต้าเลาน่ะค่ะว่าเกิดอิหยังขึ้น ว่าข้อยน่ะเป็นหยังจั่งค่อยย้ายน่ะค่ะ แต่ก่อนที่ข้อยน่ะจะบอกลูกหลานเลา ข้อยก็เลยส่งข้อความไปหาผู้หญิงคนนั้นน่ะค่ะ ว่าพวกคุณน่ะสองคนน่ะกำลังเฮ็ดหยังอยู่ ข้อยเลยว่าจั่งซี้น่ะค่ะ คุณให้คำตอบฉันได้บ่ว่าเกิดอิหยังขึ้น ข้อยว่าจั่งซี้น่ะค่ะ แล้วหล่อนน่ะก็บอกข้อยน่ะค่ะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของคุณสองคน ฉันบ่มีคำตอบให้คุณ คุณต้องไปถาม อ่า สามีของคุณเองว่าซั้นค่ะ ข้อยเลยก็ ข้อยก็เลยว่าฉันถามเขาแล้ว เขาน่ะมีแต่โมโห เขาบ่ให้คำตอบฉัน แล้วน่ะเธอจะให้คำตอบฉันได้หรือเปล่าว่าเกิดอิหยังขึ้นกับคุณสองคน แล้วพวกคุณน่ะ อ่า เป็นกันแบบนี้มาโดนปานใดแล้ว ข้อยก็เลยว่าจั่งซี้น่ะค่ะ หล่อนว่า ฉันน่ะบ่สามารถให้คำตอบ เธอได้ เธอน่ะต้องไปถาม อ่า แฟนของเธอเอง สามีของเธอเองว่าซั้นค่ะ จั่งใดหล่อน หล่อนก็บ่ให้คำตอบข้อยน่ะค่ะ แล้วข้อยก็เลยว่า อ่า มื้อล่าสุด คืนล่าสุดที่พวกเธออยู่นำกันน่ะ เจ็ดชั่วโมงน่ะ จาก อ่า เวลาสี่โมงแลงจนถึงห้าทุ่มน่ะ พวกคุณเฮ็ดหยัง มันบ่แม่นเวลาทำงาน แล้วพวกคุณอยู่นำกันขนาดนั้นสิให้ฉันคิดว่าจั่งใด ข้อยเลยว่าจั่งซี้น่ะค่ะ แล้วหล่อนก็บ่ตอบคำถามข้อยน่ะค่ะ หล่อนก็เลย อ่า สิโทรไปหาพ่อใหญ่ฝรั่งน่ะค่ะ แล้วพ่อใหญ่ฝรั่งเลยโทรมาหาข้อยน่ะค่ะว่า เธอเป็นหยังจั่งค่อยไปว่าให้เขา เขาเป็นลูกค้าของฉัน เขาตอนนี้เขาเสียใจ แล้วมันจะมีผลกระทบต่องานของฉัน ฉันทำงานให้เขา ฉันต้องการเงิน แล้วเธอน่ะสิไปต่อว่าเขาเฮ็ดหยัง ว่าซั้นค่ะทุกคน คือพ่อใหญ่ฝรั่งก็ปกป้องเขาน่ะค่ะ ข้อยก็เลยว่า เจ้าเป็นหยังจั่งค่อยไปปกป้องเขา ข้อยน่ะต้องการที่จะเคลียร์ว่าเกิดอิหยังขึ้นซื่อๆ ในเมื่อฉันน่ะ ในเมื่อข้อยน่ะถามเจ้า เจ้าบ่ให้คำตอบข้อย เจ้ามีตั้งแต่ตั๋วข้อยว่าบ่มีหยังเกิดขึ้น ฉันก็ต้องการถามเขา ในเมื่อเขาน่ะปฏิเสธที่จะบ่ตอบคำถามข้อย เขาให้ฉันน่ะมาถามเจ้า แล้วเจ้าก็บ่เคยให้คำตอบข้อย เจ้าสิมาปกป้องเขาเฮ็ดหยัง พวกเจ้าสองคนน่ะจะต้องให้คำตอบข้อย เพราะจั่งใดข้อยก็สิย้ายออกจากนี่แล้ว ข้อยเลยว่าจั่งซี้ เลาก็เลยตอบกลับมาว่า ในเมื่อเธอจะย้ายออกจากบ้านของฉันแล้ว เธอสิมาต้องการคำตอบเฮ็ดหยัง ว่าซั้นค่ะทุกคน ข้อยก็เลยคิดว่าเขาสองคนน่ะ คงจะ แบบว่าเข้าข้างกันน่ะค่ะ ข้อยก็เลยคิดว่าข้อยคงจะบ่ได้คำตอบที่ ที่ อ่า เป็นจริงจากพวกเขาทั้งสองคนน่ะค่ะทุกคน แล้วข้อยก็ส่งข้อความไปหาลูกเต้าของเลาทุกคนน่ะค่ะ ว่าข้อยน่ะสิเลิกกับพ่อใหญ่แล้วก็สิย้ายออกจากบ้านหลังนี้มื้อนี้ ข้อยก็ส่งเทิงหลักฐานการแชตที่พ่อใหญ่กับ อ่า ผู้หญิงคนนั้นแชตคุยกันน่ะค่ะ ลูกๆของเลาน่ะก็บอกข้อยน่ะค่ะว่าเขาเสียใจที่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นกับข้อย ทั้งๆที่เขาน่ะคิดว่าพ่อของเขาน่ะ พ่อกับพ่ออยู่นำกันกับข้อยน่ะ พ่อข้อยน่ะเป็นโชคดีของพ่อเขาแล้ว เพราะว่าข้อยน่ะดูแลพ่อของเขาเป็นอย่างดีมาโดยตลอดน่ะค่ะ แล้วเขาก็บอกว่าเขาน่ะละอายใจเหลือเกินที่พ่อของเขาน่ะเฮ็ดกับข้อยแบบนี้น่ะค่ะทุกคน ข้อยก็เลยว่าฉันอาจจะบ่ดีพอ เขาจั่งค่อยอยากมีคนใหม่ ข้อยเลยว่าจั่งซี้น่ะค่ะ แล้วเขาก็มีแต่บอกว่าเสียใจน่ะค่ะ แล้วก็ลูกของเลาก็บอกว่าเธอน่ะ อ่า ต้องการที่ให้พวกฉันน่ะช่วยอิหยัง เธอน่าจะต้อง อ่า การแบ่งอิหยังจาก อ่า พ่อของเขาแหน่ เขาจะมาช่วยเคลียร์ เขาเลยว่าจั่งซี้น่ะค่ะทุกคน ข้อยก็บอกเขานะคะว่าข้อยบ่อยากได้หยังดอก รถสองคันที่ข้อยซื้อ เอาไว้ให้เลาขายกินซะ ข้อยเลยว่าจั่งซี้น่ะค่ะ ข้อยมาแต่โต ข้อยก็สิไปแต่โต ข้อยสิไปหาเอาใหม่ข้างหน้า ข้อยเลยว่าจั่งซี้น่ะค่ะ เขาก็มีแต่ อ่า บอกว่าเขาเสียใจน่ะค่ะที่เกิดแบบเหตุการณ์แบบนี้กับข้อย แล้วเขาก็บอกว่า นานาเธอน่ะเป็นคนดี เธอน่ะเป็นคนใจดี ฉันหวังว่าเราน่ะยังเป็นครอบครัว ฉันยังหวังว่าเราน่ะยังเป็นเพื่อนกัน ลูกเต้าเลาก็เลยเว้ากับข้อยจั่งซี้น่ะค่ะ ถึงแม้ว่าข้อยน่ะจะเลิกกับพ่อใหญ่ เขาก็ยังอยากเป็น อ่า ญาติกับข้อยน่ะค่ะ ข้อยก็ได้แต่ขอบคุณพวกเขาน่ะค่ะ ทุกคนฝนตกแรงแล้วนะคะ มื้อนี้เราเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจั่งค่อยมาคุยต่อในคลิปต่อไปนะคะทุกคน ไปเข้าหลบฝนก่อนนะคะ เฮ้ย